ทีนี้ก็มาถึงคำว่าแสงสว่างแสงสว่าง ในภาษาคนแสงสว่างก็คือแสงอาทิตย์ ในภาษาวิทยาศาสตร์ก็ยิ่งมีแต่แสงอาทิตย์ กำเนิดแห่งแสงทั้งหลาย แสงสว่าง หรือแสงที่เลียนแบบแสงอาทิตย์อย่างเดียวกันกับแสงอาทิตย์ แสง สว่างอย่างนี้ ส่องก็ไปไม่ได้ทุกหนทุกแห่ง เพราะยังมีที่บางแห่งซึ่งแสงอาทิตย์ส่องก็ไปไม่ถึง แต่ถ้าเป็นภาษาธรรมะแล้ว คำว่า แสงสว่างนั้น หมายถึงแสงสว่างแห่งปัญญา ส่องเข้าไปได้ในที่ที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง มันคนละอย่าง แสงสว่างภาษาคนแสงอาทิตย์ หรือแสงไฟอะไรก็ตามมันส่องเข้าไปได้เฉพาะ ที่บางแห่งเท่านั้นบางแห่งมันส่องเข้าไปไม่ได้ เปรียบเทียบดูกับภาษาธรรมแสงสว่างคือแสงแห่งปัญญา ปัญญามีแสงสว่างส่องเข้าไปได้ในที่ทุกหนทุกแห่งที่แสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึง กระทั่งส่องเข้าไปในตัวคนเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เรียกว่าแสงสว่าง อันแท้จริง เป็นแสงสว่างแห่งปัญญา เป็นแสงสว่างในทางภาษาธรรม